สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ ก็อาทิตย์นี้ วันหยุดครับ ก็ไม่ได้กลับบ้านหรอกครับ ก็ สืบเนื่องจาก จังหวัดที่ผมอยู่มันเป็นพื้นที่ คุมเข้มนะครับ แต่ไม่ถึงกับคุมเข้มที่สุดนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็รังผึ้งที่เห็นไว้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีคนไปเอาหรือไม่ก็ล่างนะครับ กว่าที่จะได้กลับไปนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมาตกปลาครับก็ คลองส่งน้ำนี่แหละ แต่ว่าอันนี้น่าจะอยู่ที่ จะไป น้ำมงตรงข้ามฝั่งผมตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นมอราชภัฏนะครับ ประตูที่เท่าไรผมไม่แน่ใจหรอก นะ ก็วันนี้จะมาลองซ้ำสูตรเดิมนะครับ สูตรผงชูรสนะครับ แล้วก็ เอามาเพิ่มเติมก็คือเฮลซ์บลูบอย <laughs> จักจะได้หรือไม่ได้ด้วยครับ แต่ว่าปกติที่ว่าตกโซนตรงเนี้ยปลามันจะตัวน้อยครับ ถ้าโซนตัวใหญ่ก็จะขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึงครับ น่าจะอยู่ประมาณประตู4ประตู5นู่นนะครับ เราผมจำประตูไม่ได้หรอกนะครับ ก็อากาศ วันนี้ก็เย็นๆลมครับแต่ไม่ลมมากนะครับ แต่คิดว่าปลาน่าจะวิ่งอยู่นั่งดูเขาจะพักนึง เขาก็ตกกระสือกันครับไม่ค่อยได้ใส่ตะกร้อกันนะส่วนมากเขาจะตกกันนะครับก็นี่ตกแต่ ตะกร้อมองหรือที่เรียกว่ากระสือนั่นแหละครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่เพื่อนๆนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับลงตอนเนี้ยก็คือผมยังไม่ใส่แมสนะผมยังอยู่ในบริเวณรถของตัวเองอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลงไปข้างนอกนะครับ ก็จะ ปิดแมสตามปกตินั่นนะครับ ก็เพื่อเป็นการ save ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งครับ เราอยู่พื้นที่เสี่ยง นะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวเข้าไปติดตามดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็คงต้องฝาก นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ พี่น้อง มาเลยครับ โอเคครับก็ให้เปียกในระดับนี้แหละครับ วันนี้จะลองสองสูตรประทัดประชันกันเลยครับ เดี๋ยวมาปั้นเหยื่อกันเลยครับ อันนะครับก็วันนี้ใช้ ตะกร้อเล็กครับ เบ็ดเบอร์5นะครับ มาปั้นกันเลย นี่ครับสองสูตร เอาพี่น้องโอ้ยย้ายที่ครับ ไม่คือเท่าไรดอกโอ้ยลมแรง ลมแรงอากาศเย็น ปลาก็ไม่ค่อยวิ่งนะครับ วันไหนที่มาตกถ้าเกิดเจอปลาว่าลมแรงก็อากาศเย็นเนี่ย ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ เขาขานเจ้าของไปก่อน <laughs> โอ้ลมก็ไม่มีครับ ดีมีลมติดรถ เอาเดี๋ยวติดตามรับชมหลังจากที่ลองย้ายหมายดูเจ้าข้างหนึ่งเมื่อกี้ลงไปก็ ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงหน่อยๆไม่ตู้ไม่ตะเลยนะครับก็เลย ลองย้ายหมายดู โอเคเดี๋ยวติดตามรับชมอีกรอบนึงครับ ครับเนี่ยก็ลงเรียบร้อยแล้วแหละ จากที่คือไม่รู้ เนาะ ก็สองสูตรเหมือนเดิมครับสูตรผงชูรสกับ เฮลูบอย เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงครับผม ติดตามรับชมด้วยกัน แล้วพี่น้อง นะครับก็ว่าที่กลับแล้วแหละ มานั่งเล่น เกือบ3 ชั่วโมงแล้ว ก็ผักตบเริ่มกวนครับ ก็ไม่ไหวขี้เกียจยกขี้เกียจย้าย วันนี้ลองเทสเหยื่อก็ยังไม่เข้านะครับ ลมดาอากาศเย็นดาปลาไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ จากที่นั่งดูนะครับ เป็นทิวแถวยาวนู่นนะครับ ฝั่งนู่นก็ยาวไปนู่นนะครับ ฝั่งนี้ก็ยาวคือกันครับ นู่นนะครับ ยาว ยาวไปสุดประตูน้ำนู่นนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีใครยกเท่าไรแล้วครับ ปลาก็ไม่ค่อยตัวใหญ่เท่าไรนะครับ ก็จะ ไปถึงก็ฝ่ามือแล้วครับน่าจะตัวละประมาณ 3-4 ขีดนี่แหละครับ ตบกวนหลายครับ ตอนแรกว่าจะลงอีกดูแล้วเหมือนจะมาอีกครับ เดี๋ยวลอง ไปเข้าบ่อเลี้ยงจักหน่อย <laughs> ก็ผักตบมันกวนหลายโพดครับ ไม่ขณะที่ไปขยับเบ็ดหาขยับเบ็ดลบนะ เนาะ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสมาเทสเหยื่อใหม่ครับอันนี้ ลองไปเข้าบ่อใกล้ๆหอดูนะครับ จากที่ได้หรือไม่ได้ดูจากบ่อที่เปิดหรือไม่เปิดถ้าไม่เปิดก็กลับห้องนอน เนาะ วันนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะเด้อครับเด้อ นะครับยังไงก็ ฝากดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับนะ ออกบ้านก็ใส่ผ้าปิดจมูกปิดแมสให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ ก็ จะยากกันไปใหญ่อีกแหละ <laughs> ยังไงก็ฝากช่วยกันดูแลนะครับ ตัวเองด้วยแล้วก็ เพื่อสังคมนะครับ ก็ วันนี้แรมโบ้ขอลาครับตรงบ่อตรงนี้ สวัสดีครับผม